สวัสดีค่ะ Hi there. Have a safe trip. A shopper mobile. Shopper ก็คือผู้ขายของนะคะ Shop แปลว่าซื้อขาย Shopper ก็คือผู้ค้าขายผู้ที่ขายของ Mobile Mobile แปลว่าเคลื่อนที่นะคะ A mobile. A street food motorcycle. A street food motorcycle ก็คือมอเตอร์ไซค์นะคะที่ใส่ของอาหารขนม แล้วก็ขี่รถไปตามทางนะคะ เรียกว่ารถมอเตอร์ไซค์ขายของเคลื่อนที่ A street food motorbike. Motorbike แปลว่ารถมอเตอร์ไซค์นะคะ Motorbike แปลว่ารถจักรยานยนต์ A bike แปลว่ารถจักรยาน Motor พอเติมคำว่า motor นะคะ ก็เป็นรถเครื่อง หรือรถจักรยานยนต์ มอเตอร์ไซค์นั่นเอง Motorbike street food in Thailand. Yeah, we have lots of it. เรามีเยอะนะคะ เราจะเห็นได้อาจจะเป็นช่วงเช้าตรู่นะคะ ช่วงสายๆก็มี ช่วงบ่ายก็มี ช่วงเย็นก็มี แต่ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์โดยมากแล้วจะเป็นช่วงเช้าตรู่ เพราะว่าจะมีการซื้ออาหารขนมเครื่องดื่มที่สามารถที่จะใส่ในภาชนะบนมอเตอร์ไซค์ได้นะคะ ที่นำไปขาย ถ้าเป็นรถประเภทอื่นๆที่ไม่ใช่มอเตอร์ไบค์นะคะ ก็จะเห็นทั้งในช่วงสาย ช่วงบ่าย ช่วงเย็นค่ะ ถ้าเราจะบอกว่ามีมอเตอร์ไซค์ที่ขายของอยู่ที่ชุมชนของเรานะคะ The motorbike street foods is along the road at our community. Yeah, there are motorbike street foods along our community. Travel on the road round ก็คือเดินทางไปรอบๆตามหมู่บ้านนะคะ Village Village แปลว่าหมู่บ้าน Village Community แปลว่าชุมชน Village หมู่บ้าน A group of houses.
House ที่แปลว่าบ้าน มีหลายหลังคาเรือน มีมากกว่าหนึ่งหลังคาเรือนก็เติม s นะคะ A group of houses. And other buildings. Buildings ก็คือสิ่งก่อสร้าง other แปลว่าอื่นๆ and แปลว่าและ and other buildings ก็คือสิ่งก่อสร้างอื่นๆ That is smaller than a town. หมู่บ้านนะคะ smaller แปลว่าเล็ก หมายถึงว่าหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านนะ ก็คือมีหลายหมู่บ้าน Than smaller small แปลว่าเล็ก smaller ก็คือแปลว่าเล็กกว่า a town town ก็คือแปลว่าชุมชนเมืองนะคะ คือเมืองก็จะมีชุมชนที่เป็นชุมชนขนาดใหญ่ แต่ก็มีหมู่บ้านเช่นกัน Usually in the countryside. Countryside แปลว่าชนบท เราอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ต่างจังหวัดก็มี town ที่เป็นในเมืองและชนบทหมายถึงออกจากเมืองนะคะ ก็เป็นชนบทอย่างเช่นที่นี่นะคะ ก็เป็น country countryside country อาจจะหมายถึงต่างจังหวัด แต่ถ้าเราเปรียบเทียบกับเมืองที่เป็น town downtown ในเมืองนะคะ แล้วออกนอกเมืองมาก็สามารถที่จะใช้คำว่าชนบทได้ค่ะ A fishing village อย่างเช่น ถ้าเป็นหมู่บ้านของการตกปลานะคะ The canal along the road ที่เป็นคลองชุมชนคลอง หรือมีหมู่บ้านใดที่เป็นหมู่บ้านของการตกปลา ก็สามารถใช้คำว่า A fishing village หมู่บ้านที่ตกปลา หรือหมู่บ้านตกปลาค่ะ ที่นี่มีการซื้อขายปลานะคะ เป็นรถ vehicle ยานพาหนะประเภท a truck รถกระบะนะคะ รถกระบะสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ว่า pick up truck a pick up truck from over there จากทางด้านนู้นนะคะ ทางด้านท้ายนาที่เป็นคลอง the canal เป็นแหล่งซื้อขายปลาค่ะ A pick up truck. That's good for community ดีต่อชุมชนค่ะ มีการสร้างรายได้ การกระจายรายได้ และอาชีพสุจริต for occupation.
Something over there. I've heard the voice just now. Yeah, if we're talking about a fisher folk นะหรือว่า fisher folk ก็คือชาวประมงนั่นแหละค่ะ เหมือน fisherman fisher folk ชาวประมง เฉพาะอย่างยิ่งที่เป็นชาวประมงพื้นบ้านนะคะ fisher folk folk fisher folk people who fish especially for a living people ก็คือคนนะนะคะ คือโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ทำการประมงเพื่อความอยู่รอดเพื่อสร้างรายได้นะคะ คือเน้นเรื่องของอาชีพก็จะเรียกว่าเป็น fisher folk คือไม่ใช่ตกปลาเพื่อเป็นเกมกีฬา หรือตกเล่นๆเพื่อความเพลิดเพลิน เพื่อความสนุกของท่านที่ชอบกิจกรรมตกปลานะคะ คือหาปลาจับปลาตกปลาเพื่อนำมารับประทานภายในครอบครัวหรือนำไปขายนะคะ Fisher Folk การประมงพื้นบ้านค่ะ เป็นการสร้างรายได้และกระจายรายได้ Income แปลว่า รายได้ค่ะ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ก็ยังสนับสนุนการสร้างรายได้ให้ครัวเรือน ครอบครัว อาชีพสุจริต และการพอประมาณในการใช้จ่ายนะคะ อย่างเช่น การประเมินรายรับ รายได้ และรายจ่ายค่ะ Have a safe trip ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพค่ะ Alright, I gonna talk to you later. แล้วเดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะคะ Be happy, be healthy, everyone. สุขกายสบายใจ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกครอบครัวทุกคนทุกท่านนะคะ และพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ